สวัสดีครับ ผมนักศึกษา ศุเมธี ศรีจันทร์อ่อน รหัสนักศึกษาครับ ห้าหกแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสื่อการสอนขั้นพื้นฐานนะครับ เหมาะตั้งแต่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามนะครับ สื่อ สื่อดนตรีขั้นพื้นฐานชิ้นนี้นะครับ เป็นเบสิกสำคัญครับ เกี่ยวกับการเรียนดนตรีนะครับ ทุกคนที่เรียนดนตรีจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ก่อนนะครับ ถึงจะเรียนดนตรีรู้เรื่องครับ ผมจะมานำเสนอวันนี้เรื่อง บรรทัดห้าเส้นนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า staff นะครับ บรรทัดห้าเส้นเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยเส้นขนานนะครับ มีทั้งหมดห้าเส้นนะครับ แล้วก็มีช่องว่างทั้งหมดสี่ช่องนะครับ โดยจะนับจากเส้นข้างล่างสุดนะครับ เป็นเส้นที่หนึ่งนะครับ เรียงขึ้นไปถึงเส้นที่ห้านะครับ ตามลำดับตามรูปเลยนะครับ ส่วนช่องว่างก็เหมือนกันนะครับ จะเรียงลำดับตั้งแต่ข้างล่างสุดนะครับ ขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ ก็จะมีสี่ช่องครับ ตามรูปครับ การบันทึกโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ ก็จะมี สองลักษณะนะครับ ก็คือ โน้ตคาบเส้นนะครับ กับโน้ตในช่องนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีมาเรียนรู้ถึงเรื่องกุญแจประจำหลักนะครับ ก็จะมี สองชนิดใหญ่ๆนะครับ ก็คือมี กุญแจ G นะครับ หรือกุญแจซอนครับ แล้วก็อีกกุญแจหนึ่งก็คือกุญแจฟานะครับ กุญแจ F ครับ กุญแจซอนนะครับ ก็จะเป็น กุญแจที่ไว้สำหรับบันทึกเครื่องดนตรีนะครับ ที่มีเสียงกลางครับ ไปจนถึงเสียงที่สูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กีตาร์ไวโอลินนะครับ เป็นต้นครับ ส่วนกุญแจฟาก็จะใช้สำหรับ บันทึกเสียงของดนตรีที่มีเสียงต่ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก เบส พวกทูบานะครับ เป็นต้นครับ กุญแจซอนนะครับ หัวของมันเนี่ยก็จะอยู่เส้นที่สองนะครับ เราก็จะให้ บรรทัดเส้นที่สองครับ เป็นกุญแจซอนครับ เป็นโน้ตตัวซอนครับ ส่วนตัวฟานะครับ หัวของมันก็จะอยู่ เส้นที่สี่นะครับ เราก็จะให้เส้นสี่เนี่ยเป็นโน้ตตัวฟานะครับ เมื่อเราเขียน โน้ตบนกุญแจครับ ก็จะได้ตามรูปเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเขียน โน้ตบนกุญแจได้ครับ เราต้องเรียนรู้ถึงตัวโน้ตก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวโน้ตก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ แต่ในนี้ผมเขียนแปดตัวเพื่อให้ครบออกเตฟของมันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย โน้ต ตัวโด เร มี ฟา ซอน ลา ที แล้วก็โดนะครับ ต่อมานะครับ พอเรารู้เรื่องโน้ตพวกนี้แล้ว เราจะเขียนในกุญแจนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กุญแจซอนนะครับ โน้ตตัวซอนนะครับ ก็จะอยู่เส้นที่สองครับ ตามหัวของโน้ตกุญแจนะครับ โดยการเขียนนะครับ G ก็คือซอนลานะครับ ไล่ตามนี้ครับ ซอนลาทีซอนลาทีนะครับ ไล่เรียงขึ้นไปตามลำดับนะครับ ส่วนโน้ตที่อยู่ข้างล่างตัว G นะครับ เราก็จะไล่ลงนะครับ G แล้วก็เป็นซอนฟา โทษนะครับ ซอนฟานะครับ ไล่เรียงมาตามลำดับนะครับ ส่วนกุญแจฟาก็เหมือนกันนะครับ โน้ตของมันก็จะอยู่เส้นที่สี่นะครับ ตามหัวของกุญแจนะครับ ก็จะไล่ฟาซอนลาทีนะครับ ฟาซอนลาทีนะครับ ตามลำดับครับ ส่วน ส่วนข้างล่างครับ ก็จะไล่ลงมานะครับ ตามลำดับก็คือฟามีเรโดนะครับ มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหมครับ อ่า ต่อไป
เข้าใจครับ
ผมจะถามนะครับ อันนี้กุญแจอะไรครับ มีใครตอบได้ไหมครับ โน้ตอะไรครับ
กุญแจซอล
โน้ตอะไรครับ
Not so
ซอลครับซอล
ถูกต้องครับผม อันนี้นะครับ กุญแจอะไรครับ โน้ตอะไรครับ
ฟา
ฟา
ถูกต้องครับ อันนี้นะครับ
มี
ถูกต้องครับ นี่นะครับ
โดครับโด
ถูกต้องนะครับ สำหรับสื่อการเรียนรู้ดนตรีขั้นพื้นฐานนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ที่ทุกคนควรจะรู้ครับ ในการศึกษาเรื่องดนตรีนะครับ บรรทัดห้าเส้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ที่เราไว้สำหรับบันทึกตัวโน้ตนะครับ ทุกคนจำเป็นต้องรู้ครับ ครับผมขอจบการนำเสนอสื่อการสอนชุดนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ